วัสดีครับ หลังจากทำ EP 1 ไปที่ทำเกี่ยวกับว่าวัสดุสำหรับอบกล้วย ทีเนี้ยพอเราอบเสร็จเนี่ย ตอนอบเนี่ยเราต้องการความชุ่มชื้นเยอะ ก็เลยใส่ขุยมะพร้าวไป เพื่อให้มัน อมความชุ่มชื้นเอาไว้ แต่พอรากงอกรากอะไรแล้วเนี่ย กล้วยโดยเฉพาะฟลอริดาไม่ได้ต้องการความชุ่มชื้นเยอะ เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งเลยที่ทำให้กล้วยฟลอริดาอ่อนแอก็คือความชื้นเยอะเกินไปครับ สูตรถัดมาที่เราจะเอามาขยายต่อเปลี่ยนกระถางต่อหรือเอาลงดินปลูกจริงๆเนี่ย เพราะฉะนั้นความชื้นต้องไม่กักเก็บเยอะ ส่วนผสมที่ผมจะใส่ก็จะมีขุยมะพร้าวยังมีอยู่นะครับ ขุยมะพร้าว เพอร์ไลท์ เวอร์มิคูไลท์ เทใส่ไปอย่างละหนึ่งเลยครับ ส่วนอันนี้ก็จะผสมน้ำธาตุอาหารที่ผมปรุงไว้เรียบร้อยละ ก็อย่างละหนึ่งครับ เพอร์ไลท์กับเวอร์มิคูไลท์ แล้วก็ตวงแกลบเก่าใส่เข้าไปนะครับ แกลบเหลือๆไปนิดได้ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวขอเปิดเครื่องหมุนนิดนึงก่อนเพราะว่าทีนี้ก็อันถัดมาก็จะเป็น พีชมอส พีชมอสพยายามขยำขยำก่อนนะครับ บางทีมันเป็นก้อน พอผสมเข้ากันดีแล้วเนี่ยครับ ดูว่ายังมีก้อนมีอะไรหรือเปล่า เพราะเราต้องการความร่วนซุยเข้าไปนะครับ หลังจากเข้ากันดีแล้วเนี่ย ผมก็จะใส่ แกลบเข้าไปอีกหนึ่งถัง โรยให้ทั่วๆครับ เพื่อเราผสมมันได้เข้ากันง่ายๆ ขุยมะพร้าวอีกหนึ่งถัง เพื่อให้มันได้สัดส่วน นะครับ สัดส่วนนี้ครับ ความ ชุ่มน้ำและการระบายน้ำจะพอดีมากๆเลย ทีนี้ก็เติมน้ำให้พอบีบแล้ว น้ำไม่ไหลออกอะครับ แล้วก็เกาะแล้วเป็น ก้อน โอเค ถ้าเกิดเผลอใส่ชุ่มเกินไปก็ เพิ่ม สัดส่วนขุยมะพร้าวกับ แกลบ ในอัตราส่วนที่เท่าๆกันนะครับ อย่าลืมนะครับ ใส่ขุยมะพร้าวเยอะ ยิ่งเก็บความชื้นไว้เยอะนะครับ ฟลอริดาไม่ชอบความชื้น ฟลอริดาจะตายนะครับ เพราะฉะนั้น ตัว แกลบสด ช่วยได้เยอะเลยครับ แต่อย่าลืมแช่น้ำก่อน นะครับ โอเคครับ ได้วัสดุปลูกเสร็จแล้วก็สามารถเอาไปปลูกได้เลยครับ